วันนี้นะครับเพียวทีวีจะมาแนะนำนะครับการวาดรูปเต่านะครับง่ายๆ วาดกระดองขึ้นก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็นี่หัวเต่านะครับ วาดหัวเต่า อันนี้จะพาวาดสไตล์การ์ตูนนะครับ ซึ่งไม่ยากนะครับ เห็นไหมครับใส่ขาเข้าไปสองขา นี่ก็วนมาหางนะครับ หางงอขึ้นไปนิดนึงนะครับ <laughs> หางน่ารักเลยหางใหญ่ๆกว่าหัวแล้วนี่นะครับเป็นตาเต่านะครับ ทีนี้ก็จะเป็นคล้ายๆแบบรูปตัดนะครับของเรียกกระดองนะครับ รูปตัดของกระดองเราจะเป็นแบบลายหมากฮอตนะครับ ก็ได้เพื่อความสะดวกนะครับ เพื่อความง่ายนะครับทำมาง่ายๆอย่างนี้ปื๊ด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 นี่คือการวาดเต่าการ์ตูนแบบง่ายๆนะครับ ใครจะไปลงสีก็ไปลงเอานะครับ นี่ก็วาดให้ดูนะครับ วาดแบบการ์ตูนวาดแบบไม่ได้เฟี้ยวฟ้าวทางด้านลายเส้นอะไรนะครับแนะนำเด็กๆเฉยๆว่าการวาดรูปมันเป็นแบบนี้เองนะครับโครงสร้างง่ายๆทำได้ง่าย ๆนะครับ เห็นไหมครับดูดีแล้ว